นะครับ
เหนื่อยไหม
ยูเหนื่อยไหมเขาไม่เหนื่อยเลย
หน้า เหมือนกันเลยค่ะ ตอนแรกๆเป็นเพื่อนค่ะหลังๆมาเป็นแฟนตอนนี้ก็กำลังเป็นแฝดแล้วค่ะ เปิดเพลงให้ลิปซิงค์หน่อยได้ไหมคะ อยากร้องเพลง
น้องเหรอ
อืม มีใครในนี้เป็นแฟนคลับเกาหลีที่เกิดในยุค เก้าสิบ บ้างคะ
ไหนเอาเพลงอะไร อยู่ได้เพลงอะไร เขารู้สึกว่านั่งๆไปเขาเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
อ่ะถอดได้แหละที่นี่ให้ให้ให้อภัยละ
จริงเหรอ
ไม่ต้องทรมานตัวเองละเขาถอดบ้างได้ไหม
ไม่ได้
เจ็บแขนไหมล่ะเจ็บแขนก็เจ็บแขน เอาไปแขนให้นะคะ ไม่ใช่
ว่างว่าง เริ่มร้อนแล้วครับก็เลยต้องถอดแล้วฮะทุกคน
ทุกคนบอกว่าถอดอีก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  ใครอยากให้ถอดพี่ก็ถอดอีก
พอแล้ว
กด หนึ่งค่ะ
แค่นี้แหละ เพราะว่ามีแค่นี้
ไม่ตายแล้วค่ะ อืม ไม่มีที่เก่ากว่านี้ อืมนี่ไง นี่ นี่
เปิดสิคะ
เจอแล้ว แป๊บนึงนะ
ไม่ชีสักครู่นะครับทุกคนเลือกเพลงอยู่
เลิกเพลงอยู่ค่ะ
<laughs> ใครหาวไม่มีนะ มีคนหาวด้วยเหรอ
อุ้ยมันมีเพลงแจ้งเกิดอ่ะ
<laughs>
<laughs> ทำไงดีอะเพลงแจ้งเกิดมา
ก็ต้องเต้นเพลงแจ้งเกิดแล้วแหละ
เดี๋ยวรอท่อนถูกก่อนนะ เรือไป
เอ้าแม่ค้าขายชาดีท็อกค่ะ <laughs> แม่ค้าเลือกเพลงอยู่นะครับแป๊บหนึ่ง
มาแล้วค่ะทุกคนท่อนทุก
เอาไป เดี๋ยวแม่ค้าจะมาขายของใหม่นะครับอีกแป๊บหนึ่ง
ร้องทุกวันเต้น
ดู
ยูเต้นมั่งได้ไหมทุกคนใครอยากเห็นเวอร์ชั่นพี่ก๊อตเต้นมั้งคะ
ไม่เอาเต้นไม่เป็น
ใครอยากเห็นพี่ก๊อตเต้นเป็นคนเต้นและหนูเป็นคนนั่งมั่งค่ะ
ไม่เอาเต้นไม่เป็
พี่ก๊อตทำเป็นค่ะทุกคน
น ไม่เป็
ท่อนทุกถัดไปพี่ก๊อตจะเป็นคนเต้นนะคะทุกคนอุ้ยอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
น ไม่ใช่ ไม่ได้เปลี่ยนแต่เต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็นนะ
ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะเป็นชาดีท็อก
อายุเล่าซิสรรพคุณอะไรยังไงไปขายของ
เป็นชาที่ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะทุกคนก็คือใครที่กินเยอะสายบุฟเฟ่ต้องมีตัวช่วยแล้วนะคะทุกคน ดื่มก่อนนอนตอบโจทย์มากๆสำหรับสาวสวยสาวยุคใหม่และคุณผู้ชายทุกคนที่กินเก่งนะคะเพื่อป้องกันการท้องผูกและ โรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราไม่ขับถ่ายหรือขับถ่ายไม่เป็นปกตินะคะใกล้มาแล้วค่ะคุณผู้ชายมา
เอาไง
อยู่เป็นคนเต้น
เต้นไม่เป็น
เขารู้อยู่ทำได้
ทำไม่ได้
พี่พี่รอดูอยู่
ไม่ทำไม่เป็น
เอาเลย
ทำไม่เป็น
เขาบอกว่าถ้าพี่ก๊อตเต้นนี้ได้พี่จะมองโมตะก้าเลยอ้าว
เวอร์
ยูลองซิอยากรู้พี่เขาจะ พี่เขาจะมาโมตะก้าเลยนะ
ไม่เอา เต้นไม่เป็น
ถ้ายูทำนะพี่เขาจะมาโมตะก้าเลยนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ยูทำเป็น
<laughs>
อีบี ทุกคนค่ะก๊อตแค่ไม่ยอมเพราะก๊อตเคยซ้อมอยู่ค่ะก๊อตบอกว่าก๊อตบอกทำยังไงนะเธออย่างนี้
ไม่เคย ไม่เคยอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงท่อนแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงท่อนแล้วใกล้ถึงท่อนแล้วรอรอรอ
ไม่เคย ไม่เคยดูดูทุกคนเชียร์ใหญ่ไม่เคยไม่เอา
โชว์พุงหน่อยค่ะลิพุงยุบจริงไหมเข้าไปดูในอีกแอปหนึ่งได้นะคะโชว์พุงไปแล้วค่ะน่า
ไอจีครับไอจี
น่าจะไม่มีโอกาสได้โชว์แล้ว
ไอจีริชี่ออเน่ครับพี่เกียรติออฟพี่เกียรติหลบละไอจีริชี่ออเน่ครับ
ไม่ยูอย่าไล่แขกยูจะไม่ยอมเต้น
ฮะ อ๋อ
ทุกคนค่ะก็กำลังก็กำลังเนียน มันไม่ถึงท่อนสักทีอะค่ะ
ไอจีจีเอ็กซ์ โอ ดี นะครับไปติดตามกันได้ จี เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ ดีนะครับ
เอาเพลงจบไปแล้ว
อ้าวเพลงจบแล้วโถเอ้ยจะเต้นซะหน่อยปะโถ
โถเอ้ย ไม่เป็นไรเขาเต้นเพลงอื่นต่อก็ได้ เป็นเพลงที่ เอ เจ รวมกับ ที วี เอ็กซ์ คิว นะคะทุกคนวันคริสต์มาสค่ะ
นี่ฮะกดตะกร้าเลยนะครับทุกคนมาน้องเต้นแล้ว นี่
พิมพ์เร็ว
เก่งมาก
พี่ต้องเต้นเหมือนเขา
ได้ไง เออ เก่งมาก
แล้วแม่เต้นแล้วกับจอนบอกว่าไม่ไหวละ